มึงตั้งใจได้แค่นี้เหรอวะ
งานง่ายๆก็รับผิดชอบไม่ได้
หวังอะไรมึงไม่ได้เลยใช่ไหมแค่แก้วใบเดียวเนี่ย
มึงไม่สร้างแต่ความเดือดร้อนอะ
ยังไงเขาก็เก็บไว้ให้แหละ
แก้วใบเดียวเนี่ย
เชี่ยคนนี้จะต้องแต่งตัวแบบนี้ในวันนั้น วันนั้นมันจะต้องไป standby กับอยู่ที่นี่กูจำได้ อันนี้ในการหยิบแก้ว มันจะต้องเตรียมการไว้แล้วเว้ย ใช่ ตอนที่ไฟดับหายไป3 นาที3 นาทีแล้วแก้วก็หายไป แล้วคือเรื่องมันเยอะมากอะขวางมึง
กูมันจะต้องวิ่งออกทาง
กูไม่สามารถจะสื่อสารได้หมดแก้วใบนี้แล้วตอนนั้นไฟมันก็ดับ ฝ้าย ถ้าแก้วมันไม่ได้หายไปอะ แก้วมันก็หน้าตาธรรมดาปะ ถ้าเขาเจออะเขาคงโทรมาบอกนานละ
ก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปก็ได้ ของมันไม่หายไปไหนหรอก มีอะไรมาบอกเราก็ได้